นะคะ FC สวัสดีนะคะ FC เราจะมาเก็บกะเพราไปผัด กะเพราเห็ดนะกะเพราเห็ดเผาะเนาะ นี่นะคะ FC กะเพรางามมากเลยโอ้กะเพราเราจะเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ FC ผัดกินเองนักเล กับ ผัดเองกินเองนะคะยอดกะเพรา เนี่ย แต่เราก็จะไปผัด ข้าวเห็ดเผาะนะ เป็นเมนู แรกวันนี้นะคะเมนูที่เราผัดกินเองนะคะ เพราะว่าเขาไปงานกันเขาคงจะกิน กับข้าวที่งานเนาะ นี่นะคะงามมาก นี่นะคะสิ
มาแล้วบ่
จ้ะ
โอ้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็ป้าไทยบ้านนะคะ ก็จะผัดอะไรป้า
ก็จะผัดเมนูใหม่นะคะ
เมนูใหม่
เห็ดเผาะกะเพราแล้วก็ห้มูสับนะคะ
โอ เห็ดเผาะใส่หมูสับนะคะครั้งแรกนะคะ
ใส่หมูสับ ครั้งแรกของป้าที่บ้านเหมือนกัน
ครั้งแรกนะคะ นี่เสร็จซักเลยบอก
ยังได้หนูสักเนี่ย กะเพราเราก็เก็บมาสดๆร้อนๆนะคะ เทียมแล้วก็หมูนะคะ เป็นเมนูแรกที่ป้าที่บ้านทำวันนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผัดกะเพรา <coughs> ใส่เห็ดเผาะนะคะสิ เราจะรวนหมูให้ สุกก่อนนะคะสิสุกแล้ว เราก็ อันนี้เราต้มแล้วนะคะแล้วก็เราก็หั่นครึ่งแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ ปึ๊บนี่นะคะ ใส่หมูสับไปด้วยนะคะแล้วก็ใส่เห็ดเผาะไปด้วยนะคะ นี่เราตามมาด้วย ผงนัวนะคะสีผงนัว รสดีนิดหน่อยนะคะรสดีนิดหน่อย ขาดไม่ได้นะคะ ตัดหวาน นิดนึงนะคะตัดหวานนิดนึงนะ ให้มันมีแบบ หวานหวานนิดนึงนะคะขาดไม่ได้นะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวแล้วก็ นี่ ซอสเข้มข้น ตามมาด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ ก็กะเพราที่เราเก็บมาเราล้างเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะคือ ไม่ได้ผัดมีน้ำอะไรนะคะ ชอบรสชาติและฝีมือของเจ้าของนี่นะคะ อู้หอมมากเลย มา เดี๋ยวเราจะไปคนชิมเลยนะคะ รสชาติเป็นยังไงเนาะชิมสิ
อือหือเป็นไงบ้าง
อร่อย
โอ้
นี่นะคะผัดกะเพรา
ก็ตอนนั้น
ก็มันจะมีเห็ดเผาะเนาะ
ก็หมู
ก็
แล้วก็เนื้อหมู กะเพรา ก็จะมีรส
ค่ะ
ชาติ หอมเห็ดเผาะ ค่ะถ้าไหนสั่งเห็ดเผาะไปนะคะก็ ไปทำเมนูนี้ก็ได้นะคะ ผัดกะเพราเห็ดเผาะนะคะ สั่งได้นะคะ อันนี้เห็ดเราเก็บเมื่อเช้า อืม อร่อย
ติอย่างเดียว ก็ไม่หน่อย
เค็มไปหน่อยใส่ข้าวเยอะๆค่ะ
ลืมไปว่าเห็ดมันเผามันเค็มอยู่แล้ว เนาะ
อืม อืม มันเปิดออกแล้ว ไม่ได้นะคะ
เป็นหน้าเนี้ย ถ้าอยู่ป่าเห็ดเผาะนะ ถ้าใครมีเมนู ทำกับข้าวขายนะย่า เขาก็จะเก็บเห็ดเผาะไว้ในช่องฟิต
อืม
เวลาเห็ดมันออกหมดแล้ว
บ้าน อืม
ชาวบ้านไม่มีเห็ดกินแล้ว
แล้วก็จะออกมา
แล้วเราก็เอาเห็ดที่เราเก็บไว้
ในตู้
ในช่องแข็งน้ำเย็นอ่ะ
อืมแล้วห้องเวฟ
แล้วก็เอามาทำเมนูแบบนี้ขาย คงจะขายดีน่าดู
อืม เนาะ
สมัยที่ป้าท้ายบ้านอยู่กรุงเทพนะ เห็ดมันขึ้นเยอะแบบนี้แหละ เพื่อนก็ชวนไปนะจังหวัดกาญนะก็ยังจำได้เลย
อ๋อ
พากันไปเนาะเติมน้ำมันให้เขาเป็นคนจังหวัดกาญนั่นแหละ ไปเลยโอ้โห จังหวัดกาญก็มีเขาเยอะนะย่า
อืม
เขาเยอะมากนะ ไปเก็บเห็ดกับเขาอ่ะ ไม่ต้องไปไกลอ่ะ ทางรถจอดตรงนี้นะ แค่เดินไปใน เขาอ่ะ
อืม
เดินแค่ปีนเขาไปอ่ะยังไม่ปีนสูงอะไรแบบที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยนะแค่เดินไปเลาะๆอ่ะเห็ดละโงกอ่ะตอนนั้นหนูยังไม่รู้จักเห็ดนะ เป็นปือดินเลยย่าเห็ดน้ำมงน้ำหมากเห็ดเยอะแยะเลย
เรา เจ้าไม่เก็บเอาเหรอ
เก็บเอาอยู่ มันมีแต่ดอกบานๆชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะเขาเอาดอกตูมไปหมดแต่มีชาวเพื่อนบอกว่าเขาเก็บดอก
อ๋อ
ตูมไปหมดแล้วเอาดอกบานแล้ว
ไปปลูก
เราไม่ได้เอาไปปลูกเราเก็บดอกบานมาปุ๊บเราจะไม่ได้ส่วนดอกของมันนะเราจะได้ส่วนโคน
อ่าส่วนขา
อ่ะนั่นแหละขาแล้วก็เอามานั่ง นั่งเอามาแบบทำให้มันสะอาดนะปอกให้มันสะอาดสะอาดนะ
อืมล้าง
แล้วเราก็ล้างแล้วก็เอาไปนึ่ง
อืม
นึ่งให้สุกเลยนึ่งให้สุกแล้วก็แช่ตู้เย็นกินได้เวลาเราหมดเขาหมดหน้าเห็ดปุ๊บเราเอาเห็ดเราไอ้นี้นะออกมากินอู้อร่อยเหมือนเดิมนะคะจริงๆ
อืม อร่อย
อืม
เพราะว่าเราเอา
ก็เขาคนที่เขาไปเก็บแต่เช้าแล้วเขาเก็บขายเขาต้องเอาดอกตุ้มๆดอกสวยๆ
ไข่มัน
อืม
แต่เราก็เอาดอกบานกินได้
อืมอืม
ถ้าเราดอกบานนี้เราเอามาทำเชื้อ
อืม ดอกมันบานอย่างนี้เลยนะเท่าทุกวันเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าเราเก็บมันมาแล้วอ่ะเราเอาใส่อะไรก็แล้วแต่ทับทับกันมันก็จะหักหมด
อืม
มันก็จะกินไม่ได้ไอ้หัวมันมันบานอ่ะ
ใส่ตะกร้าไหม
เราก็กินส่วนโคนมัน ไม่ใช่ไม่เคยหาเห็นนะหาอยู่
อืม
ตอนนั้นไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไร ถ้าทำยูทูบแบบนี้นะ
อืม
คลิปปังเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะช่วยจ๋า
อร่อยค่ะพี่ ถึงแล้วยัง